สำหรับการปฏิบัติธรรมในค่ำนี้นะ ก็ น่าโมทนากับความตั้งใจของทุกท่านนะ ตั้งใจเต็มที่นะ โดยที่ มีความตั้งใจมา อยู่แล้วนะ เพราะความตั้งใจความศรัทธาความเชื่อมั่น ในเส้นทางแห่งการประพฤติการปฏิบัติว่ามันจะดับทุกข์ได้นะ ถึงได้ พากาย มาถึงสถานที่นี่ มาจากหลายที่หลายทางนะทั้งโคราชทั้ง กรุงเทพนะฮะ ใครมาจากกรุงเทพบ้างนะยกมือขึ้นหน่อยนะ 3-4 คนนะ ที่เหลือก็อยู่โคราชนะฮะ แล้วก็จังหวัดใกล้เคียง มีต่างจังหวัดไหมฮะหรือว่าโคราชหมดเลย นะโคราชหมดนะ อ่างทองนะ ใกล้ๆ เรา อย่างที่ว่านะฮะ เราทำเพื่อที่จะละนะ ทำเพื่อที่เสียสละไม่ได้ทำเพื่อจะเอา จุดเบื้องต้นของศาสนาท่านก็สอนว่าให้มาเอาอะไรนะเอาบุญ เอาบุญเอาความดีให้เต็มที่ พอเมื่อถึง จุดสุดท้าย เบื้องปลายท่านให้เป็นละ ไม่เอาทั้งบุญไม่เอาทั้งบาป ลอยบุญลอยบาปได้นะ ดังนั้น พระพุทธเจ้าพระอรหันต์เนี่ยท่านจึงอยู่เหนือบุญอยู่เหนือบาป เพราะว่าถ้ายังเอาบุญเนี่ย ผลของบุญมันก็ยังมี ก็คือสวรรค์คือพรหมโลก ถ้าเอาบาปผลของมันก็มี นรกเปรตอสุรกายสัตว์เดรัจฉาน เพราะความจะเอาเนี่ย พอทำไปด้วยความเอามันก็ย่อมมีผลของสิ่งนั้นๆ ดังนั้นท่านจึงสอนให้มาทำเพื่อละ ทำเพื่อวาง ทำเพื่อไม่เอาไม่มีไม่เป็น เพราะสาเหตุแห่งความทุกข์มันก็คือความอยากมีอยากเป็น อยากเด่นอยากดังอยากได้ เราลองคิดดูกันแล้วกันตั้งแต่ เด็กๆจำความได้นะ สิ่งแวดล้อมก็สอนเรา กดดันเราว่า ทำอะไรก็ต้องเอานะ ทีนี้ เพราะความเป็นตัวเป็นตนนี่แหละ เรียนหนังสือก็เพื่อจะเอานะ ทำงานก็เพื่อจะเอา เป็นข้าราชการเป็นนักการเมือง ก็จะเอา แม้กระทั่งมาบวชก็ยังจะเอา พอจะเอาแล้วมันเลยเป็นทุกข์ ทุกข์เพราะความ จะเอา คือตัวตัณหา ความทะยานอยากนี่แหละ รูปสวยเสียงเพราะกลิ่นหอมอาหารอร่อยถูกต้องสัมผัสที่มัน น่าหลงไหล ความอยากได้อยากดีอยากมีอยากเป็นอยากเด่นอยากดัง หรือความอยากที่จะไม่เป็นอย่างนั้นอยากที่จะไม่เป็นอย่างนี้ ความอยากเหล่านี้เป็นตัวนำ มาเกิด เมื่อดับตัณหา ความสงบเย็นก็บังเกิด ตัณหคโยนามะ พระนิพพานก็คือการดับตัณหา ความสิ้นไปแห่งตัณหาความสิ้นไปแห่งความทะยานอยากนั่นเอง หลวงพ่อคูณเนี่ย เป็นที่รู้จักของคน ทั่วประเทศ ท่านก็พูดสั้นๆนะ ยิ่งจะเอามันยิ่งอดสละให้หมดมันถึงจะได้ ยิ่งจะเอามันยิ่งอดนะ ถึงแม้ว่าจะได้วัตถุมา แต่ใจมันยังอดอยาก เพราะความไม่รู้จักพอนั่นเอง จนเนี่ยมีสองประเภทนะจนเพราะไม่มีกับจนเพราะไม่พอ จนเพราะไม่มีเนี่ย พอรู้ ช่องทางทำมาหากินเนี่ย เริ่มต้นถูก ก็ไปได้สวย ก็หายจากความจน แต่ถ้าจนเพราะไม่รู้จักพอแล้ว ถึงมีเท่าไหร่เนี่ย ก็รู้สึกว่าเป็นจนอยู่นั่นเองเนี่ย จนเป็นอมตะ จนจนตาย เพราะไม่รู้จักพอ พระพุทธเจ้า สอนในเบื้องต้น ให้รู้จักให้ เวลาท่านปูพื้นฐานจิตใจคนเนี่ย สอนให้เป็นผู้รู้จักให้ก่อน เพราะปกติเรามักจะหวงแหน รักสุขเกลียดทุกข์ ยินดีพอใจในกาม ยินดีพอใจในความเป็นตัวเป็นตน หวงแหน เก็บไว้ แล้วก็ ไม่ยอมให้ไม่ยอมแบ่งปัน พระเจ้าสอนในเบื้องต้นเนี่ย สละวัตถุสิ่งของเล็กๆน้อยๆเป็นการกำจัดความตระหนี่ ในใจออกไปก่อน พอเวลา จิตที่คิดจะให้เนี่ย มันยิ่งใหญ่ เลยมีคำพูดว่า พลังแห่งการให้เนี่ยมันยิ่งใหญ่ ทีนี้ในยุคปัจจุบันเนี่ย การให้ทานเนี่ยมีอยู่มากมาย ประเทศที่ให้ทานเป็นอันดับหนึ่ง ตามสถิติแล้วก็คือประเทศพม่า นะ ให้ทานเป็นอันดับหนึ่ง ประเทศไทยอยู่ในอันดับที่สี่ การให้การเสียสละ แต่ว่าการให้การเสียสละยังไม่พอนะ ต้องมีศีลด้วย พุทธเจ้าก็สอนในเรื่องศีล ศีลนี่แหละจะทำให้ จิตใจเป็นมนุษย์ที่สมบูรณ์ เป็นการชำระบาป ถ้าทำบุญให้ทานแต่ไม่ละบาปเนี่ย มันก็เหมือนกับตัวเปรอะเปื้อน แล้วก็ยังเอาน้ำโคลนมาลาดตัวอีก อยากจะอาบน้ำนะแต่ไปเอาน้ำโคลนมาอาบ มันก็ยิ่งสกปรกนะ เปรียบเหมือนการทำบุญแต่ไม่ละบาป ท่านก็ พูดง่ายๆเลยนะ ผลของทานมันก็มีนะ แต่พอไม่มีศีลเนี่ย มันเลยทำให้ไปเกิดไม่ดี เกิดเป็นหมาคนรวยบ้าง เป็นเปรตที่มีวิมานบ้าง มันเป็นอย่างนั้นนะ เพราะว่าไม่มีศีลนั่นเอง คือ พื้นฐานของความเป็นมนุษย์เมื่อมันไม่สมบูรณ์แล้ว ความเป็นมนุษย์มันก็เหลืออยู่เพียงไม่กี่เปอร์เซ็นต์ ศีลห้าคุณธรรมขั้นพื้นฐานเนี่ย จึงมีสอนอยู่ทุกศาสนา พุทธคริสต์อิสลามพราหมณ์ฮินดูซิก เบื้องต้นคล้ายๆกันหมด เพราะศาสดา คือผู้ที่ ประกาศพระศาสนา มีปัญญาญาณอย่างรู้ มากน้อยต่างกันแต่ส่วนใหญ่ก็จะเห็น จะรู้จะเห็นว่า อันนี้นะคือพื้นฐานของคุณธรรมของความเป็นมนุษย์ ศาสนาพุทธก็เรียกว่าศีลห้า ศีลแปลว่าความปกติแปลว่าความเย็น500 กว่าปีผ่านมา ศาสนา คริสต์บังเกิดขึ้น บัญญัติ10ประการ ก็มีศีลข้อ1ข้อ2ข้อ3ข้อ4แต่ไม่มีข้อที่5ในบัญญัติ10ประการ เรื่องการดื่มเหล้าดื่มสุราเมรัยไม่มีอยู่ แต่ศาสนาอิสลาม หลัก ปฏิบัติ12ประการเบื้องต้น มีศีลห้าอยู่ในนั้นครบเลย ศาสนาอิสลามก็ต่อยอดมาจากคริสต์ ศาสนาฮินดู ศาสนาพราหมณ์ก็มี ดังนั้น จึงเป็นไปได้ว่า หลักความจริงของธรรมชาติมันมีอยู่แล้ว แต่ศาสดาของแต่ละศาสนาไปค้นพบ ว่าหลักการมาเป็นมนุษย์ที่สมบูรณ์เป็นอย่างนี้ แต่จะต่อยอดไปได้ถึงแค่ไหนนั้น ก็ อยู่ที่ความสามารถ ญาณปัญญาของแต่ละศาสดา พราหมณ์เนี่ย ที่เป็นอาจารย์ของพุทธเจ้า ก็ไปสุดอภิญญา5สมาบัติ8แต่คือมันไปต่อไม่ได้มันสงบสงบเนี่ย จิตใจนี่ดิ่ง ดื่มด่ำกับ อารมณ์แห่ง ฌาน รูปฌาน สงบสุขสุดเนี่ย สุขที่เหนือกามเหนือโลกีเนี่ย เลยว่าอันนี้แหละ เป็นความดับทุกข์ เป็นโมกขะเป็นความหลุดพ้นของเขา พราหมณ์ก็บัญญัติเรียกคำว่าโมกขะหรือหลุดพ้นเหมือนกัน แต่หลุดพ้นในความหมายของเขาไม่ใช่หลุดพ้นจากวัฏฏะสงสาร แต่เขาเรียกว่าไปอยู่เป็นอันหนึ่งอันเดียวกันกับพระพรหม พอใครทำฌานเกิดก็ไปเกิดเป็นพรหมหมด แต่เนื่องจากพรหมมีอายุยาวนาน เป็นกับ โลกแตกดับทีหนึ่งพรหมก็ยังไม่สิ้นอายุไข บางชั้นเนี่ยเป็นร้อยเป็นพันมหากัปเนี่ยโอ้ มันนานแสนนาน พรหมจึงมีความเห็นผิดที่ว่าทุกอย่างมันเที่ยง เป็นอมตะ ถึงกับเป็นผู้สร้างโลกเนี่ย เพราะโลกจะเกิดจะดับแต่ละครั้ง พรหมก็ยังมีอายุไขอยู่ เลยเป็นเหมือนกับเป็นผู้สร้างซะเอง เพราะเขารู้เขาเห็นความเกิดดับความบิ๊กแบงของโลก ไม่รู้กี่ร้อยรอบ กี่พันรอบ ตลอดอายุไขของพรหมชั้นนั้นๆ ครั้งหนึ่งพระพุทธเจ้า ไปโปรด พระกาพรหมเนี่ย ในบท พาหุงเนี่ย เป็นชัยชนะของพระพุทธเจ้า8ประการเนี่ย ตั้งแต่ชนะมาร ชนะ ช้างนาราคีรีชนะ อารวกยักษ์ ชนะองคุลิมานชนะนางจินจมานวิกา ที่มาใส่ร้ายพระพุทธเจ้าว่า ทำให้ตัวเองท้อง ทรงชนะสัจจกรนิคน นิคนคนนี้เขาก็มีความเห็นว่าเขานี่เก่งฉลาดเป็นนักโต้วาที ที่เก่งมากนะ เขายกยอตัวเองขนาดว่า ขนาดไปพูดกับเสาเนี่ยเสายังสั่น ตัวตนเขาสูง เขาจะเอาเหล็กมาคาดท้องไว้ เอาเหมือนกับ เข็มขัดเหล็กของนักมวยเอามาคาดท้องไว้ กลัวว่าความรู้มันจะหายไป เพราะเขาคิดว่าความรู้มันอยู่ที่พุงเนี่ย เอามาคาดไว้อย่างนั้น ความเห็นผิดเขา เขาก็ไปโต้วาทะกับพระพุทธเจ้า จนเหงื่อตก จนด้วยเหตุผล เรื่องขันธ์ห้านี่แหละ ที่เอามาโต้เถียงกับพระพุทธเจ้า ทรงชนะ พญานันโทปนาคราชแล้วพาหุงอันที่8เนี่ย ทรงชนะท้าวพกาพรหม พกาพรหมเนี่ย เป็นท้าวมหาพรหมอยู่สูงเนี่ย ถึงขนาดว่ากันว่ามนุษย์บูชาท้าวพกาพรหม การลอยกระทงเนี่ย ก็เพื่อบูชาท้าวพกาพรหมเนี่ย เป็นตำนานยาวนานขนาดนั้น เพราะท้าวพกาพรหมเขา เหมือนกับ อยู่ชั้นสูงมาก จะย้อนอดีตชาติของตนก็เห็นแต่เป็นพรหม ย้อนไปกี่กัปกี่กัปกี่กัปก็เห็นแต่ว่าเกิดเป็นพรหม เพราะการย้อนอดีตของเขา มันมีจำกัด ย้อนไปสุดๆแล้วก็เห็นแต่ว่ามีแต่ความเป็นพรหมเขาก็เลยมีความเห็นว่าตัวเขาเนี่ยเป็นอมตะ ไม่แก่ไม่เจ็บไม่ตายแล้ว เป็นอมตะแล้วตัวตนสมบูรณ์เป็นอันหนึ่งอันเดียวกันกับพรหม พระพุทธเจ้า มา โปรดเขา เพราะมีความเกี่ยวเนื่องกัน ในอดีต ใน อรรถกถา หรือในฎีกาบางแห่งก็อธิบายว่า ท้าวพกาพรหมคนนี้ เคยเกิดเป็นแม่ ของ พระพุทธเจ้าทั้ง5พระองค์ในภัทรกัปนี้โอขนาดนั้นเลยนะ ก็เล่าว่า นกกระยาง ตัวหนึ่ง พระกะแปลว่านกยางด้วยภาษาบาลี นกกระยางตัวหนึ่งมีไข่อยู่5ฟอง ลมพายุพัดมา ไข่กำลังจะฟักเป็นตัวเต็มที่แล้ว ลมพัดตกกระจัดกระจายไปอยู่แต่ละที่ ไข่ฟองหนึ่งไปอยู่กับโค ไข่ฟองหนึ่งไปอยู่กับไก่ ไข่อีกฟองหนึ่งไปอยู่กับ เต่า ไข่อีกฟองหนึ่งไปอยู่กับ ราชสีห์ ไข่ตัวที่ไปอยู่กับ ไก่ ก็มาเป็นพุทธเจ้านามว่ากกุสันทะ กกุตะแปลว่าไก่ ไก่อีกตัวไปอยู่กับ ช้าง โกนาคมนะ นาคะคือช้าง ไข่อีกตัว ไข่อีกฟองไปอยู่กับ เต่า กัสสปะพุทธเจ้ากัสสปะ ภาษาบาลีกัจฉปะก็แปลว่าเต่า ไข่อีกฟองไปอยู่กับโค มาเป็นพุทธเจ้าโคดม แล้วก็ไข่อีกฟองไปอยู่กับ ราชสีห์ คือพระศรีอริยเมตไตร อันนี้เป็นตำนานนะ ก็เล่ากันมา แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ด้วยความเป็นเวไนยสัตว์ผู้ที่ควรโปรดได้ พระพุทธเจ้าโคดมของเราก็เลยไปโปรดท้าวพกาพรหม ไปเห็นให้ไปทำ ไปให้เขารู้ว่า ชีวิตเขาไม่ได้เป็นอมตะ เขายังต้องเกิดต้องแก่ต้องเจ็บต้องตาย ยังไม่ได้เป็นพระอริยเจ้า ตอนแรกไปเนี่ย พรหมเนี่ยตัวตนสูงมากเนี่ย ก็พระพุทธเจ้าก็เลยย้อนมองให้ฟังว่า ท้าวพกาพรหมเนี่ย ก่อนที่ท่านจะมาอุบัติเป็นพรหมเนี่ย ท่านเคยเป็นบุตรของนายพรานมาก่อน แต่ท่านไม่ได้เจริญรอยตามพ่อ คือไม่ได้ฆ่าสัตว์ตัดชีวิตตามอาชีพของพราหมณ์ พ่อแม่สิ้นบุญท่าน บวชเป็นนักพรตได้สมาบัติ8ได้ฌานอภิญญาสมาบัติเนี่ย แล้วท่านได้มาเกิดตรงนี้ ในพรหมโลกเนี่ย น่าจะไม่ถึงสมาบัติ8ถ้าเป็นสมาบัติ8คงไปเกิดเป็นอรูปภพคือไม่มีรูปร่างแล้ว แต่เป็นรูปภพก็คืออยู่ในชั้น เนี่ย ฌานที่4แล้ว เขาก็ไม่เชื่อนะ ประลองฤทธานุภาพกับพุทธเจ้านะ เขาไปหลบอยู่ตรงไหน พระพุทธเจ้าหาเจอหมด คล้ายๆเล่นซ่อนหานะ ทีนี้เป็นทีของพระพุทธเจ้าบ้าง พระพุทธเจ้าเนรมิตกายละเอียด อยู่บนศีรษะของเขา เขาหาเท่าไหร่ก็หาไม่เจอ จนกระทั่งยอมแพ้ แล้วพระพุทธเจ้าก็สอนให้เขาเนี่ย ถ่ายถอน ทิฏฐิมานะอัตตาตัวตนออกไป ให้ถ่ายถอนความเห็นผิดว่าทุกสิ่งทุกอย่างมันเที่ยง มันเป็นสุข แล้วก็เป็นตัวเป็นตนออกไป ให้เห็นแจ้งถึงไตรลักษณ์ว่ามันไม่แน่ไม่เที่ยงมันเป็นอนิจจังนะ มันมีความเปลี่ยนแปลงไปมันเป็นทุกข์ แล้วก็ทุกสิ่งทุกอย่างบังคับบัญชาไม่ได้ ไม่ใช่ สัตว์บุคคลตัวตนเราเขาเลย เขาก็เห็นชัด ดวงตาเขาก็ สว่าง ได้เห็นธรรมได้รู้ธรรม ดังนั้นเนี่ย ความหลง หรือว่าความต่อยอดของแต่ละศาสนาแต่ละศาสดาจะถึงแค่ไหนนั้น มันมีขีดจำกัด พระพุทธเจ้าของเราเนี่ย อุบัติขึ้นมาก็มาต่อยอดตรงนี้เนี่ย ลองผิดลองถูกอยู่ถึง6 ปีเต็มๆ6 ปีเนี่ย ท่านลองผิด ด้วยเอาค่านิยมของนักบวชสมัยนั้นว่าต้องทรมานร่างกาย ทำร่างกายให้เจ็บปวดอย่างทรมานถึงที่สุด มันถึงจะดับทุกข์ได้ กลั้นลมหายใจเอาลิ้นดุนเพดาน กัดฟันด้วยฟัน จนกระทั่งสุดท้ายอดอาหาร แทบจะตายนะ ไม่มีแรงจะลุกขึ้น เอามือลูบที่แขนขนก็หลุดร่วง เอามือลูบหน้าท้องก็จดกระดูกสันหลัง เอามือลูบข้างหลังก็จด ข้างหน้าท้องเนี่ยคือมันผอมมาก ลมหายใจจะตายอยู่แล้ว ท่านก็รู้ว่ามันยังดับทุกข์ไม่ได้ จนกระทั่ง ได้สติ ได้สติ จากเครื่องดนตรีของ เทวดาหรือเครื่องดนตรีของชาวบ้านก็ไม่รู้เนี่ย เล่ามาต่างกัน แต่สุดท้ายท่านได้สติ จากการฟังดนตรี ที่เขาดีด อันนึงตึงอันนึงหย่อนกับอันนึงขึงพอดี สายพิณขึงตึงนักก็มัดขาดนะ หย่อนย่อมปราศจากเสียงจำเรียงได้ ขึงพอดีนี้เหมาะเพราะจับใจ แต่ถ้าขึงมากไปแต่ถ้าหย่อนมากไปมันก็ไม่ดี เหมือนชีวิตจิตใจในมนุษย์จะวิมุตติสุขทุกข์สืบสุขี ดำเนินหมายสายทางกลางชีวี ให้ชีวิตนี้ดำเนินตามทางสายกลางพระพุทธองค์ก็ เห็นทางพ้นทุกข์แล้วว่า ต้องมาปฏิบัติทางใจ กายเนี่ย เป็นเหมือนกับยานพาหนะเป็นเหมือนกับบ้านเป็นเหมือนกับรถที่ต้องเดินทาง ต้องดูแลรักษาให้มันดี ท่านก็กลับมาเสวยพระกยาหาร ปัญจวัคคีย์ไม่เข้าใจก็น้อยอกน้อยใจทิ้งท่านไป ทีนี้พอท่านอยู่คนเดียวเนี่ย ใจท่านก็สงบวิเวก แล้วท่านก็มีฌานสมาบัติ8เป็นพื้นฐานอยู่แล้ว ท่านก็มาต่อยอดน้อมพิจารณาสู่พระไตรลักษณ์ให้เห็นถึงความเกิดดับ ถึงความไม่แน่ไม่เที่ยงท่านก็บรรลุญาณต่างๆ จนกระทั่งเป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้า เอาชีวิตเป็นเดิมพันนะ ตอนแรกเนี่ย ท่านทำเพื่อจะเอาเนี่ย ทรมานร่างกายจนทรมานสุดๆเนี่ย จนเกือบจะตายก็ไม่ได้อะไร ท่านก็ถอย ผ่อนให้อยู่ในช่วงที่พอดีพอดี ท่านจึง เห็นทุกข์ ดับทุกข์ได้ เพราะฉะนั้น เวลาทำจึง อย่าทำเพื่อจะเอา แล้วก็ พุทธอุปถาก พระอานนท์เนี่ย ท่านออกบวชตอนพุทธเจ้า ตรัสรู้แล้วพรรษาที่สอง เวลาผ่านไปเนี่ย พอบวชแล้วท่านได้ฟังธรรมจากพระปุณณมันตานีบุตร บรรลุเป็น พระโสดาบัน พรรษาที่20ก็รับหน้าที่เป็นพุทธอุปถาก ดูแลพุทธเจ้ารับใช้พุทธเจ้า ทำหน้าที่ อย่างไม่ขาดตกบกพร่อง ใจท่านก็ยังเป็นโสดาบันก็คือ ถ่ายถอนตัวตนได้ ระดับหนึ่ง ไม่มีความลังเลสงสัยในพุทธ ธรรมสังฆะ แล้วก็ไม่มีการประพฤติที่ย่อหย่อนอ่อนแอ เป็นอริยบุคคลเบื้องต้น ถ้าจะว่ากันแล้วกิเลสมี 100% พระโสดาบันละไป 30% แต่อีก 70% นี่ยังเหลืออยู่เยอะนะ กามก็ยังมีความโกรธก็ยังมี ความยินดีพอใจในภพชาติก็ยังมี ความง่วงเหงาเหานอนความฟุ้งซ่านก็ยังมี ความหลงก็ยังมี เพียงแต่ว่ากิเลสที่เหลืออยู่นั้น จะไม่ไปทำบาปทำกรรมจะไม่ผิดศีล ไม่ทำร้ายทำลายใคร ดังนั้น ท่านจึงมีศีลห้าบริสุทธิ์ เป็นพื้นฐาน พระโสดาบันจึงไม่ตกอบายภูมิปิดประตูอบายภูมิได้อย่างสนิท บอกลาอบายภูมิเลย ไม่เกิน7 ชาติ ถึงที่สุดแน่ พระอานนท์ก็รับหน้าที่พุทธอุปถากมาอย่างดียิ่งนะ มีความเกี่ยวข้องกับ ญาติโยมประชาชน ดูแลรับใช้พุทธเจ้า ทำหน้าที่ทุกอย่างนะ ตอนกลางคืนเนี่ย ท่านก็แทบไม่ได้นอนเหมือนกัน นอนน้อยนะ หน้าที่แห่งการเป็นอุปถากเมื่อพุทธเจ้าประทับอยู่ในพระคันธกุฎี พระอานนท์จะถือคบเพลิงเนี่ย เดินลาดตระเวนรอบกุฏิพุทธเจ้า วันหนึ่งก็หลายรอบ จนกระทั่งพุทธเจ้าเสด็จดับขันธปรินิพพาน ช่วงงานถวายพระเพลิงท่านก็ทำหน้าที่ หนัก ในการปลอบโยนประชาชนเทศนาสอนประชาชน เพราะตอนนั้นท่านเป็นพระมหาเถระผู้ใหญ่ คู่กับพระมหากัสสปะพระอนุรุทธะ พอเสร็จสิ้นงานถวายพระเพลิงท่านก็กลับไปที่วัดพระเชตวันนะ ทำหน้าที่เหมือนเดิมนะ เคยตั้งน้ำใช้น้ำฉันปัดกวาดกุฏิพุทธเจ้า เหมือนพุทธเจ้ายังมีพระชนอยู่นะ คนที่ไปเห็นก็สะอึกเลยสะอึกในใจเลย คิดถึงพุทธเจ้า บางคนไม่อาจจะกลั้นน้ำตาไว้ได้ ด้วยความคิดถึงพุทธเจ้าแล้วก็อีกมุมหนึ่งสงสารพระอานนท์ ดูแลรับใช้พุทธเจ้ามาถึง25 ปีเต็มๆเป็นเหมือนเงาตามตัว พอท่านไปพักผ่อนที่ตรงนั้น อีก3 เดือนเนี่ย ก็จะต้อง สังคายนา พระมหากัสสปะ ประชุมสงฆ์500 องค์ล้วนแต่เป็นพระอรหันต์ ท่านยังเป็นโสดาบันเนี่ย คุณสมบัติยังไม่พร้อม แต่การทำสังคายนาครั้งนี้จะขาดท่านก็ไม่ได้ เพราะท่านอยู่กับพระพุทธเจ้านาน ทรงจำพระธรรมพระวินัยได้มาก จะขาดพระอานนท์ก็ไม่ได้ตอนนี้ คุณสมบัติยังไม่เต็มที่ท่านก็เลยเร่งความเพียรอย่างเต็มที่เลย จนกระทั่งถึงคืนสุดท้าย วันพรุ่งนี้จะเข้าพรรษาเนี่ย ท่านก็เร่งความเพียรอย่างสุดๆเลยนะ เดินจงกรมนั่งสมาธิทั้งคืน สลับไปสลับมาเดินนั่งเดินนั่งเดินนั่งอยู่นี้ ทำเพื่อจะเอาไง จนค่อนคืนนะ จนถึง ตีสองตีสาม ก็ยังไม่ได้ บรรลุอะไรนะ ท่านก็เลย วางใจไว้ หรือภาษาเราอาจจะคิดว่าถอดใจก็ได้แต่ยังไม่ถึงกับถอดใจท้อถอยนะ แต่เหมือนกับว่าโอ้ยช่างมันเถอะ พักผ่อนสักหน่อย แล้ว ค่อยตื่นมาทำความเพียรต่อ พอใจไม่เอาแล้วเนี่ย ท่านก็ออกจากที่เดินจงกรม เดินขวาย่างหนอซ้ายย่างหนอหรือรู้เนื้อรู้ตัวนั่นแหละทุกๆก้าว จากที่จงกรมมา เตียง ที่ท่านกำลังจะนอน ท่านก็นั่งลงบนเตียงเนี่ย เท้ายกขึ้น ท่านก็รู้เนื้อรู้ตัวทุก step ทุกอิริยาบถเนี่ย ทุกๆ moment เนี่ยท่านรู้ตัวหมด รู้เนื้อรู้ตัวสติสัมปชัญญะติดต่อต่อเนื่องทุกๆขณะเลย ตั้งแต่ยก ขาขึ้นมา ตัวกำลังจะเอนลง ขายกขึ้นจาก พื้น หลังเอนลงศีรษะยังไม่ทันถึงหมอน จิตของท่านก็หลุดพ้นในขณะนั้น พุทธบรรลุเป็นพระอรหันต์เลย เพราะ อิริยาบถที่ติดต่อต่อเนื่องนี่แหละ แล้วท่าน วางใจว่าไม่เอาแต่ไม่หยุดความเพียรนะ ตอนแรก คือทำเพื่อจะเอาเนี่ย ตั้งแต่หัวค่ำจนกระทั่ง ค่อนคืนเนี่ยก็ไม่ได้อะไร เพราะใจที่จะเอามันมาก พอท่านผ่อนมันลง แต่ไม่ขาดการกำหนดไม่ขาดการเจริญสติ มันถึงที่ถึงเวลาก็ได้ผลเลย ดังนั้นเนี่ย การประพฤติการปฏิบัติธรรมเราต้องทำเพื่อ ไม่เอานะ ทำเพื่อเสียสละ อย่าไปเอานะ พอจะเอาแล้วเนี่ย ปฏิบัตินานแค่ไหนจน เหมือนที่ว่านะทางจงกรมลึกเป็นศอก นั่งจนเป็น แผล มันก็ไม่ได้ เพราะทำเพื่อจะเอานั่นเอง แต่ขอให้เรามีฉันทะ มีความพอใจในการทำมีความตั้งมั่นติดต่อต่อเนื่องเป็นวิริยะ ใส่อกใส่ใจตั้งใจตั้งเจตนา แล้วก็มีปัญญากำกับ ย่อมถึงอย่างแน่นอน ทำเพื่อเสียสละ ทำความดีเพื่อความดี แต่ไม่ได้ทำเพื่อเป็นคนดี ถ้าทำความดีเพื่อเป็นคนดีแล้วมันทุกข์นะ เพราะติดว่าเราเป็นคนดีแล้ว เหมือนกับคนที่เลิกเหล้าได้ ไปเห็นคนอื่นกิน ก็เป็นนั่งเพ่งนั่งมองเฮ้ยอย่าไปกินกินทำไมกินนู่นคิดนู่นคิดนี่เพราะติดดี เหมือนคนที่ติดบุหรี่แล้วเลิกบุหรี่ได้ก็ไปนั่งมองคนอื่นสูบ ด้วยความไม่พออกไม่พอใจด้วยความคิด ดูถูกเหยียดหยามสารพัด ติดดีนะ การติดดีเนี่ยมันละยากกว่าการติดชั่วหลวงปู่มั่นท่านสอนเป็นงั้นจริงๆการติดชั่วพอรู้เนื้อรู้ตัวมันก็พอจะ กลับจิตกลับใจได้นะ แต่พอติดดีแล้วเนี่ยมันมองไม่ออกเนี่ย ตัวตนมันทับไปหมดเนี่ยทิฏฐิมานะอัตตาตัวตนอีโก้มันคลุมไปหมด ว่าเราเป็นคนดี เป็นคนเก่ง เป็นคนฉลาดมีปัญญามาก ประพฤติปฏิบัติธรรมมามากเนี่ย ติดดีซะแล้ว ดังนั้นเราจึงต้องทำความดีเพื่อความดี ไม่ได้ทำความดีเพื่อเสียสละ มาประพฤติมาปฏิบัติก็เพื่อ เสียสละละตัวละตนเพื่อไม่เอาเนี่ย ถ้าจะเอาแล้วมันจะไม่ได้อะไร แต่เราทำเพื่อให้ทำเพื่อปล่อยทำเพื่อวางทำเพื่อเสียสละละตัวละตน ชีวิตทุกคนก็จะสงบเย็นเป็นพระนิพพาน ขออนุโมทนากับทุกท่านทุกคนในการตั้งใจประพฤติปฏิบัติ ในวันนี้เป็นวันแรกนะ ขอตั้งจิตอธิษฐานใจขออำนาจแห่งพระรัตนตรัยและ บารมีธรรมพ่อแม่ครูบาอาจารย์ อภิบาลปกป้องคุ้มครองรักษาทุกท่าน ให้ปราศจากสัพพทุกข์สัพพโศกสัพพโรคสัพพภัย อันตรายใดๆอย่าได้มาพ้องผ่าน เจริญยั่งยืนนานด้วยมนุษย์สมบัติสวรรค์สมบัติและนิพพานสมบัติด้วยกันทุกท่านเทอญ